ขั้นตอนแรก หาที่นั่ง เช่น นั่งเก้าอี้ แต่ถ้าหากเป็นเด็ก สามารถให้เด็กนั่งบนตักได้ครับ ต่อไปให้โน้มตัวลงไปด้านหน้า เพราะถ้าหากเงยหน้าอาจจะทำให้เลือดไหลลงคอได้ครับ ขั้นต่อไป ใช้นิ้วหนีบจมูกบริเวณด้านบนปีกจมูก กดเข้าหาใบหน้าประมาณ ห้าถึงสิบ นาที และเปลี่ยนมาหายใจทางปากแทนครับ เอาผ้าเย็นหรือถุงน้ำแข็งมาวางไว้บนดั้งจมูก จะทำให้เลือดแข็งตัวและหยุดไหลเร็วขึ้นครับ แต่หากเลือดยังไม่หยุดไหล ให้ทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ สิบ นาทีครับ หากเลือดกำเดายังไหลมากๆ ประกอบกับมีอาการวิงเวียนศีรษะ หน้าซีด ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนครับ